สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวที่สวนยางนะคะ พอดีว่าไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับสวนยางนานแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราปิดหน้ายางอยู่เรายังไม่ได้เปิดกรีดค่ะ ใบมันยังแก่ไม่จัดเลยค่ะ เราก็เลยพักทั้งคนทั้งยางเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศสวนยางนะคะ ก็คือว่าเป็นสวนยางที่เรามีการปลูกตัว สละอินโดไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว ผักเหลียงอยู่ด้วย แล้วก็ลักษณะต้นยางก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือยางต้นใบยังไม่แก่เราก็เลยยังไม่ได้เปิดกรีดนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ฝนมันตกก่อนค่ะ ไม่อยากจะทรมานยางมันมากค่ะ เพราะว่าใช้งานมันมาหลายเดือนแล้วนะคะ เราก็ต้องดูแลมันด้วยค่ะ อันนี้ต้น ต้นสละอินโดนะคะ ตัวสละอินโดเราเพาะเมล็ดเองค่ะ เราก็เอามาปลูกไว้ในร่องยางค่ะ เพราะว่าตัวสละอินโดมันไม่ได้ต้องการที่จะ ต้องการแสงแดดมากนะคะ เราสามารถปลูกร่วมกับต้นยางได้ค่ะ ลักษณะต้นยางก็จะดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ก็คือว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแล้วค่ะ เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันมีราคาแพงมากตอนนั้นก็คือเกือบกระสอบเกือบละ 2,000 เราซื้อไม่ไหวเราก็เลยต้องหาทางโดยการใส่ตัวขี้ไก่แล้วก็ฉีดตัวน้ำหมักแทนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกอาจจะสงสัยว่าเราใช้น้ำหมักอะไรนะคะ เดี๋ยวจะก๊อปปี้ตัววิธีการทำน้ำหมักไว้ที่ตรงคอมเมนต์ให้นะคะ ว่าเราทำน้ำหมักอะไรกันบ้าง ก็คือหลักๆก็คือจะใช้ตัว EM ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะ ช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องเชื้อรา แล้วก็ช่วยให้ดินดีขึ้นค่ะ เพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้ปกติมันมีอยู่ในดินแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาเรา ใช้พวกปุ๋ยเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ พวกจุลินทรีย์อย่างนี้มันหายไปนะคะทำให้ดินของเราแข็งแล้วก็เราต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในการทำน้ำหมักของเรานะคะ จะใช้วัตถุดิบหลักก็คือตัว EM ค่ะ แต่ว่า EM เวลาเราซื้อมาแล้วนะคะ ก็จะแนะนำให้ทำ EM ขยายค่ะ เพราะว่า EM ที่เราซื้อมาก็แกลลอนหนึ่งก็ประมาณเกือบ 90 บาทนะคะ มันก็เป็นต้นทุนสำหรับชาวสวนยางนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มปริมาณของตัวจุลินทรีย์ EM ได้โดยการขยายค่ะ วิธีการทำจุลินทรีย์ขยาย EM ขยายก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะก๊อปไว้ตรงคอมเมนต์ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศของสวนยางวันที่ 12 มีนา 2566 นะคะ ครั้งแรกที่เรามีการใช้ตัวจุลินทรีย์ EM ในการแก้ปัญหาเรื่องเชื้อราในสวนยางของเรานะคะ เราก็ทำตอนเดือนมีนาของปีที่แล้วนะคะ ได้ผลดีมากเลยค่ะ ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆว่าวิธีนี้ดีนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปบรรยากาศตอนเดือนมีนาปี 2565 มาลงไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ตอนนั้นสวนยางแปลงนี้นะคะ ประสบปัญหาก็คือเป็นเชื้อราหนักมากเลยค่ะ ต้นมันแตกแล้วก็เป็นสีดำๆแล้วก็ยางมันไหลออกมานะคะ อาการน่าเป็นห่วงมากเลย เพราะว่าพอเราจะเปิดกรีดหน้าใหม่เราก็กรีดไม่ได้ เพราะว่ายางมันจะมีหน้าสีดำๆนะคะ แล้วก็ยางมันก็จะหยุดไหลด้วยค่ะ ในสวนยางของเรานะคะ เราไม่ได้ปลูกแค่ยางพาราอย่างเดียวค่ะ เราจะมีปลูกไม้เศรษฐกิจนะคะ อยู่ตรงร่องกลางของยาง ยางแปลงนี้จะปลูกระยะ3x7 เมตรนะคะ แล้วก็ตรงกลางเราจะมีการปลูกต้นไม้ไว้ค่ะ โดยการปลูกต้นไม้ตรงร่องกลางนะคะ เราทดลองทำประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของสวนค่ะ ได้ผลดีมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะปลูกต้นไม้ไว้ร่องกลางนะคะ แนะนำก็คือปลูกหลังจากปลูกยางพาราประมาณ 2-3 ปีนะคะ เพราะว่าตอนระยะนั้นเราจะต้องมีการไถเพื่อปรับปรุงดิน แล้วก็ไถยกร่องให้แก้ปัญหาเรื่องน้ำนะคะ เราต้องมีการแก้ไขเรื่องนั้นให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะสามารถจะปลูกต้นไม้ได้นะคะ เพราะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะกีดขวางตอนที่เราจะทำการไถค่ะ สำหรับไม้ที่แนะนำในการปลูกนะคะสำหรับภาคอีสานนะคะ ที่ปลูกแล้วได้ผลดีก็มีตัวต้นตะเคียนทองนะคะ ต้นพยุง ต้นยางนา แล้วก็ต้นมะค่าโมงค่ะ ที่ทางสวนได้มีการปลูกนะคะ ก็คือตัว ตะเคียนทองนี้จะโตดีมากเลย พยุงก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วยางนาก็คือต้นโตเร็วมากเลย ก็คือต้นไม้พวกนี้ก็คือเหมาะสมค่ะ อีกต้นหนึ่งก็คือต้นไม้แดงค่ะ ไม้แดงก็โอเค แต่ว่าจะมีพวก ตัวอะไรมาชอบใช้ต้นอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเราปลูกยางนานะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของยางนาได้โดยการที่เอาตัวเชื้อเห็ดระโงกนะคะ เอาไปไว้ที่รดที่รากของตัวที่โคนของตัวยางนาค่ะ ตัวเห็ดระโงกก็จะเกาะอยู่ที่รากของยางนาค่ะ จะอยู่กับยางนาจนกว่ายางนาจะตายค่ะ เขาจะเรียกเห็ดว่ากับยางนาว่าเป็นเห็ดเจ็ดชั่วโคตรนะคะ เพราะว่าปกติแล้วต้นไม้จะอายุหลายร้อยปีค่ะ การฉีดตัวน้ำหมักถ้าต้องการฉีดตอนนี้ก็แนะนำให้ฉีดตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าตัวจุลินทรีย์มันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ถ้าเกิดว่าโดนแสงแดดตรงๆมันจะตายได้ทำให้เราเสียเวลาเปล่าค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทำตัวน้ำหมักที่เป็นสูตรบำรุงยางนะคะ ซึ่งประหยัดต้นทุนกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็เราได้ทดลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็คือได้ผลดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำน้ำหมักได้เยอะกว่าเดิมเลยค่ะ นอกจากคลิปที่เกี่ยวข้องกับสวนยางแล้วก็จะมีคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันอีกมากมายนะคะ อย่าลืมช่วยกันติดตามชมด้วยค่ะ